ข่าวดีที่คนอยากมีบ้านต้องรีบกับมาตรการกระตุ้นอสังหา ค่าโอน ค่าจดจำนอง เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นสำหรับบ้าน ทาวน์โฮม โฮมออฟฟิศ และคอนโดที่ราคาไม่เกิน เจ็ด ล้านบาท จาก เอส ซี แอสเสท เหลือเท่าไหร่บ้าง มาดูกัน วี คอมพาวด์ ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ค่าโอน ค่าจดจำนอง ปกติ แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาท เหลือเพียง ห้าร้อยสามสิบแปด บาท เวิร์ฟ เริ่มต้นที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ค่าโอน ค่าจดจำนอง ปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ก็จะเหลือเพียง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท Workplace ราคาเริ่มต้นที่ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ค่าโอน ค่าจดจำนอง ปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ก็จะเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยสิบแปด บาท เวนิว ไอ ดี เวนิว โฟร์ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ค่าโอน ค่าจดจำนอง ปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท The Crest Park Residences ราคาเริ่มต้นที่ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ปกติค่าโอน ค่าจดจำนองอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ก็จะเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาท ใครอยากมีบ้านตอนนี้ต้องรีบเลยนะฮะ ลงทะเบียนกันมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอสซีแอสเสท ดอท คอม